ค่ะ ไอไหมฝันค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันเรื่อง 50 ข้อคิด จากหนังสือพ่อรวยสอนลูกค่ะ โดยโรเบิร์ต คิโยโซกิค่ะ ข้อ1นะคะ ทรัพย์สินที่ทรงพลังที่สุดของเราก็คือความคิดค่ะ เพราะความคิดสามารถกำหนดชีวิตและการกระทำของเราได้ค่ะ ข้อ 2 จงทำงานเพื่อเรียนรู้และอย่าทำงานเพื่อเงินนะคะ ข้อ 3 ถ้าคุณทำงานเพื่อเงินอำนาจจะอยู่ในมือนายจ้างค่ะ แต่ถ้าคุณทำงานอำนาจจะอยู่ในมือคุณค่ะ ข้อ 4 นะคะ พ่อจนประหยัดเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อสะสมเงินค่ะ พ่อรวยใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อการลงทุนค่ะ ข้อ 5 นะคะ การมีเงินมากๆไม่สำคัญเท่าการรู้จักวิธีรักษาเงินให้อยู่กับเราค่ะ ข้อ 6 นะคะ คนจนเจอของที่อยากได้บอกว่าเราไม่มีเงินซื้อ แต่คนรวยมักจะตั้งคำถามตลอดเวลาว่า เจอของที่อยากได้เราจะซื้อมันได้อย่างไรค่ะ ข้อ 7 นะคะ คนรวยให้ความสำคัญกับทรัพย์สินค่ะ คนทั่วไปสนใจแต่รายได้ค่ะ ข้อ 8 นะคะ ธุรกิจแก้ปัญหาให้ผู้คนได้มากเท่าไหร่ ธุรกิจนั้นก็ยิ่งร่ำรวยค่ะ ข้อ 9 นะคะ ถังแตกเป็นเรื่องชั่วคราวค่ะ ความจนเป็นเรื่องถาวรค่ะ ข้อ 10 นะคะ คนจนมักคิดว่าฉันทำไม่ได้ แต่คนรวยมักคิดว่าฉันต้องทำอย่างไรค่ะ ข้อ 11 นะคะ นิสัยการใช้เงินสะท้อนให้เห็นว่าตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นคนรวย คนชั้นกลาง หรือว่าคนจนค่ะ ข้อ 12 นะคะ พ่อจนบอกว่าชาตินี้ไม่มีวันรวยแน่นอน พ่อรวยบอกว่า คนรวยเขาไม่คิดแบบนั้นหรอก ข้อ 13 นะคะ พ่อจนสอนว่าตั้งใจเรียนจะได้ทำงานกับบริษัทที่มั่นคงค่ะ พ่อรวยสอนว่าตั้งใจเรียนจะได้ซื้อบริษัทที่มั่นคงค่ะ ข้อ 14 นะคะ ถ้าคุณอยากทำงานเพื่อเงิน ให้เรียนเอาที่โรงเรียนค่ะ แต่ถ้าคุณอยากให้เงินทำงานให้คุณเรียนจากชีวิตจริงค่ะ ข้อ 15 นะคะ พ่อจนสอนว่าการรักเงินเป็นบ่อกเกิดแห่งความชั่วร้ายค่ะ พ่อรวยสอนว่าการขาดเงินเป็นบ่อกเกิดแห่งความชั่วร้ายค่ะ ข้อ 16 นะคะ พ่อจนสอนว่า คนรวยควรเสียภาษีมากๆเพื่อช่วยคนจนค่ะ พ่อรวยสอนว่าภาษีทำโทษคนขยัน ให้รางวัลคนขี้เกียจค่ะ ข้อ 17 นะคะ พ่อจนบอกว่าพ่อไม่รวยเพราะพ่อมีลูก แต่คนรวยบอกว่าพ่อต้องรวยเพราะพ่อมีลูกค่ะ ข้อ 18 ค่ะ พ่อจนบอกว่าเรื่องเงินทองต้องปลอดภัยไว้ก่อน พ่อรวยบอกว่าต้องรู้จักวิธีจัดการกับความเสี่ยงค่ะ ข้อ 19 นะคะ พ่อจนบอกว่าบ้านเป็นการลงทุนและเป็นทรัพย์สินที่ใหญ่ที่สุดค่ะ พ่อรวยบอกว่าบ้านไม่ใช่การลงทุนค่ะ และเป็นหนี้สินที่ใหญ่ที่สุดค่ะ ข้อ 20 นะคะ พ่อจนชำระหนี้เป็นอันดับแรกค่ะ พ่อรวยชำระหนี้เป็นอันดับสุดท้ายค่ะ ข้อ 21 นะคะ พ่อจนสอนวิธีเขียนรีซูเม่ค่ะ ทำอย่างไรถึงจะให้ได้งานค่ะ ส่วนพ่อรวยนะคะ สอนวิธีเขียน business plan ค่ะ ทำอย่างไรถึงจะสร้างงานค่ะ ข้อ 22 นะคะ พ่อจนบอกว่าเงินไม่สำคัญ พ่อรวยบอกว่าเงินคืออำนาจค่ะ ข้อ 23 นะคะ ไหวพริบทางการเงิน 4 อย่างได้แก่ค่ะ ข้อ 1 ความรู้ทางบัญชี ข้อ 2 ความรู้ทางการลงทุน ข้อ 3 เข้าใจตลาดค่ะ และข้อ 4 ความรู้เรื่องกฎหมายค่ะ ข้อ 24 การเรียนรู้วิธีทำงานให้เราค่ะ ต้องเรียนรู้กันตลอดชีวิต ข้อ 25 นะคะ คนรวยให้ความสำคัญกับทรัพย์สินค่ะ แต่คนทั่วไปให้ความสำคัญกับรายได้ค่ะ ข้อ 26 นะคะ ถ้ารู้เรื่องเงินคุณมีโอกาสก้าวหน้าไปได้ไกลค่ะ แต่ถ้าไม่รู้ โลกนี้เป็นโลกที่น่ากลัวสำหรับคุณค่ะ ข้อ 27 นะคะสำหรับพ่อจนแล้ว ความมั่นคงในงานสำคัญที่สุดค่ะ ส่วนพ่อรวยนะคะ การเรียนรู้สำคัญที่สุดค่ะ ข้อ 28 นะคะ ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองคือต้นตอของปัญหานะคะ จงเปลี่ยนตัวเองด้วยการหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ เพื่อความฉลาดมากขึ้น อย่าไปโทษคนอื่นนะคะ จากปัญหาของตัวเองค่ะ ข้อ 29 นะคะ คนรวยมุ่งสร้างเครือข่ายค่ะ คนทั่วไปมักมองหางานทำค่ะ ข้อ 30 นะคะ อย่าให้อารมณ์เป็นตัวกำหนดการกระทำค่ะ จงใช้สมองเป็นตัวกำหนดการกระทำค่ะ ข้อ 31 นะคะ ผู้ชนะคือผู้ที่ไม่กลัวการล้มเหลวค่ะ คนที่หลีกเลี่ยงการล้มเหลวนะคะ คือคนที่จะไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ข้อ 32 นะคะ จ็อบย่อมาจาก just over broke ค่ะ หรือแค่พอมีเงินเลี้ยงชีวิตค่ะ ข้อ 33 นะคะ กระแสเงินสด คือเรื่องราว ที่บอกวิธีจัดการกับการเงินของแต่ละคนค่ะ ข้อ 34 นะคะ คนรวยเพิ่มทรัพย์สิน คนจนเพิ่มหนี้สินค่ะ โดยเข้าใจว่าเป็นทรัพย์สินค่ะ ข้อ 35 ค่ะ ทรัพย์สินคืออะไรก็ตามที่ทำให้เงินเข้ากระเป๋าค่ะ หนี้สินคืออะไรก็ตามที่ทำให้เงินออกจากกระเป๋าค่ะ ข้อ 36 นะคะ โรงเรียนมีไว้ฝึกลูกจ้างชั้นดีค่ะ ไม่ได้มีไว้ผลิตนายจ้างชั้นเยี่ยมค่ะ 37 นะคะ เครื่องวัดฐานะทางการเงินคือ ถ้าเราเลิกทำงานแล้วนะคะ เราจะมีเงินเหลือใช้ได้นานแค่ไหนค่ะ ข้อ 38 นะคะ คนชั้นกลางไม่กล้าเสี่ยงค่ะ ทำให้ยึดติดกับงานและเงินเดือนค่ะ เพราะเขารู้สึกว่าปลอดภัยที่สุดค่ะ ข้อ 39 นะคะ คนรวยซื้อความสบายทีหลังค่ะ คนชั้นกลางนะคะ มักซื้อความสบายก่อนค่ะ ข้อ 40 นะคะ หลายคนไม่เคยคิดถึงความแตกต่างระหว่าง คุณทำอาชีพอะไรกับคุณทำธุรกิจอะไรค่ะ ข้อ 41 นะคะ สร้างธุรกิจด้วยการลงทุนในทรัพย์สินที่สร้างรายได้ค่ะ จงทำให้เงินนั้นทำงานหนักเพื่อคุณค่ะ ข้อ 42 นะคะ คนที่กล้าออกจากคอมฟอร์ทโซน คือคนที่จะประสบความสำเร็จค่ะ ข้อ 43 นะคะ ถ้าคุณมีความรู้เรื่องการเงิน คุณจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าไปได้ไกลค่ะ แต่ถ้าคุณไม่มีความรู้นะคะ โลกนี้จะเป็นโลกที่น่ากลัวมากสำหรับคุณค่ะ ข้อ 44 นะคะ Data is new oil ใครมีข้อมูลมากที่สุดทันสมัยที่สุดนะคะ เข้าใจง่ายที่สุดคือเจ้าของขุมทรัพย์ค่ะ ข้อ 45 นะคะ อุปสรรคที่ทำให้คนไม่ประสบความสำเร็จทางการเงินคือ ความรู้สึกกลัวค่ะ มองโลกในแง่ลบ ขี้เกียจค่ะ 46 นะคะ ความกลัวโดยไม่มีเหตุผลทำให้เรามองโลกในแง่ลบ ทำให้เราเป็นคนมองเห็นแต่ข้อเสียค่ะ ข้อ 47 นะคะ 3 ทักษะสำคัญที่ผู้เริ่มต้นทำธุรกิจของตนเองคือ ข้อ 1 ค่ะ การบริหารกระแสเงินสด ข้อ 2 การบริหารคน ข้อ 3 การบริหารเวลาค่ะ ข้อ 48 นะคะ ความรู้ทำให้ได้เงินค่ะ ความไม่รู้ทำให้เสียเงินค่ะ ข้อ 49 นะคะ พ่อรวยสอนให้เรามองในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 50 ผู้ที่ชนะนะคะ รู้ว่าการแพ้เป็นส่วนหนึ่งของการชนะค่ะ
จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
My ABCs with the YZ. I paint with different colors and never in the lines. There isn't any other. I am the prototype. Tick tock.